หน้าเวที ไม่คิดนะครับว่างานวัดแห่งนี้จะมีคนสูงอายุเยอะขนาดนี้
มึ
ฮะ
งว่ากูด้วยเหรอ
ไม่ใช่แต่น่ารักไง
อ๋อ
ถึงอายุจะเยอะแต่ก็น่ารักนี่รูปร่างเหมือนคนชอบเล่นไพ่ทุกคนนะ
มึงดูยังไงวะชอบเล่นไพ่
หุ่นเหมือนแหม่มโพแดงทุกคนเลย นี่รูปร่างแจ็คโพดำคนนี้
เขาเรียกอุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์ แล้วเวลามีแฟนเนี่ยหุ่นอวบๆอย่างเงี้ยเนี่ยหน้าหนาวนี่ โอ้โห
สบายสบายเลย
กอดอุ่นดีจัดหน้าร้อนต้องรีบเลิก
เอาเลิกทำไมอ่ะ
นอนบังพัดลมเราเนี่ย รูปร่างเหมือนตู้เย็น4 คิวนะแม่เนี่ย ยาวๆว่าแม่ตุ้ยวันนี้จะแม่จะคิ้วเขียนเองหรือไปเดินรูดสังกะสีที่ไหนมาเนี่ยแม่ แต่งหน้าถ้าจัดให้เกามันเนี่ย ขอบคุณมากครับเมื่อกี้ก็ให้ใบกระท่อมมาใบหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ดอกไม้น้องเขาให้มา ดอก
อะไรก็ไม่รู้เอามาให้นะ
แล้วแต่เขาจะเด็ดได้
ได้
สบายใจแล้วแม่อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้73
แม่อายุ แม่อะไรนะแม่ว่าไงนะ
มัน
มัน
เอาเพลงมัน เอาเพลงมันเนอะ เอากินตับไหมกิน อะไรนะ
อายุ70 80เก่งแล้ว
ฟังเพลงกินตับไหม
เอามาจับ
เต้น เฮ้ย
จับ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 
รู้แล้ว
แม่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  แม่โอ๊ย บทจะคุยกับใครก็ไม่ได้ฟังเลย แม่ แม่ขึ้นมาเต้นมา
ตับ
ตับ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 
แล้วตับรุ่นนี้เหนียวดีจังเลย เหนียวเคี้ยวไม่ออก
มึงต้องใส่โซดาดิบ้า อ๋อเหรอ ใครเอางี้
อยากได้คนเต้นไหม
มีผู้กล้าป่ะ
ขอคนบนเวที
1,000 บาทมา ไม่จำกัดอายุใครเต้นถูกใจ เพลงกินตับ 1,000 บาท
ใครเต้นสวยเต้นดีเต้นมันเอาไป 1,000 บาท
เฮ้ยเคลียร์พี่นายกยังอยู่ป่ะ พี่นายกกูแม่งรู้ทันนี่หว่าแม่งไปแล้ว
เอาไปรอเราร้านอาหาร
เนี่ย เมื่อกี้บอกแม่ขึ้นมาไม่ขึ้นพอมี 1,000 บาทโผล่มาเชีย เธอโผล่มาจากไหน
ลักษณะแม่จะร้อนเงินนะเนี่ย
ว่ามันต้องเอาสิ
อะไรนะ
อายุ70 กว่าต้องเอา
เอาไว้เลย 70ต้องเอา
เออ
มา
ยังไหวนะ
มันแหละ
ครับผม
จ๋า
เช็คประวัติชื่ออะไรชื่ออะไร
เอามาอย่างนี้มาใกล้ๆใกล้ๆ
มี มีผัวหรือยังอะไรยัง
เนื้อเหลวอย่างนี้ไม่น่ารอดหรอก
เอามีเมียหรือยัง
อ่ะ
มีเมียหรือยัง
โอ้ยหล่อๆยิ่งจะเหลือเหรอ อ่ะถือไมค์ชื่ออะไรครับ
ชื่อแมวเหมียวค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แมวเหมียว
เวลาถือไมค์เอาไมค์ใกล้ๆเคยจับอะไรใหญ่ขนาดนี้ไหมเคย
เคยค่ะ
จับแล้วก็ทำอย่างนี้
อ๋อยัง
เคยไหม
อ๋อ ไม่แบบนี้ไม่เคยค่ะ
ทำไงอ่ะ
อ๋อจับได้แบบนี้ค่ะ
โอ้โหจับแล้วใส่หน้าเลย ชื่ออะไรนะพี่เหมียว
ค่ะ
มีแฟนยัง
มีผัวแล้วค่ะ
มีผัวแล้วนะสารภาพตรงๆเลยมีผัวแล้ว
ค่ะ มีผัวแล้วแต่ไม่มีลูกค่ะ
น้องถามจากใจเลย
ค่ะ
ล่าสุดพี่กับผัวเนี่ย
อ๋อ
เมื่อไหร่
ปี้กันเมื่อไหร่อย่างนั้นเหรอคะอ๋อได้ค่ะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
อ๋อเมื่อ
เมื่อกี้
อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วพี่พงษ์เขาเพิ่งปีกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่
สะสมไปเรื่อย
อ๋อเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าคนมีผัวแล้วค่ะ
ถูกต้องถูกต้องแต่ถ้าวันไหนคือมันไม่ได้เลยรู้สึกไงนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เฉยๆค่ะ
เอาเหรอแต่ถ้านานเกินล่ะ
ค่ะ ก็เฉยๆค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
ว่าตายได้แล้วล่ะ
อ๋อไม่ได้ตายด้านค่ะ
แต่ว่าเฉยๆ
เพราะมีผัวเป็นตัวตนเป็นตัวเป็นตนไงคะ
อ๋อเหรอ
มาคนต่อไปคนต่อไปแม่มาแม่มา
เชิญเชิญ
แม่มาแม่มา
อยากรู้จักชื่อ อยากรู้จักชื่อหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลินค่ะ
พี่ลินนะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่ปีนี้
57ค่ะ
โอ้57
มึงอย่าถามนะว่ามีผัวยังอ่ะ
ทำไม
เฮ้ย
ถามสิคะจะได้ตอบ
เฮ้ย
มีผัวยังจ๊ะ
มีแล้วค่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วไง
นี่ผัวอยู่นี่
อ๋อผัวอยู่นี่
เรื่องใหญ่แล้ว
เดี๋ยว ผัวอยู่นี่ เป็นไง อีลินขี้บ่นไหม
อยากจะฆ่าตัวตาย
ไม่เราทำการบ้านการเมืองหรือเปล่ามี
เมื่อคืน
อะไรนะ เดี๋ยวอะไรนะ
คืนทั้งคืนยัน6 ทุ่มเลย
เมื่อคืนทั้งคืนคือยุ่งกับเมีย
ส่งลูกโรงพยาบาล
โอ้ยลูกไม่สบาย
ลูกไม่สบายไอ้เหี้ยดราม่าเฉยเลยกูไอ้สัตว์ กูคิดไปนู่นเลย
โธ่
ฟังดีๆนะคะ
มีผัวแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม อะไรโอ้ยนี่เห็น
โอ้ยไม่ต้องมาห้ามหรอกคำนี้ไม่ใครเอาหรอก
นอกจากแกก็ไม่มีใครแล้ว
ชื่อดิน
ลีลาดีนะคะหัวทิ้งไม่ได้ค่ะ
ฮะ ลีลา
ลีลาดีนะคะในวัดในวามึงก็พูด ก็คือเอากันดีอะมันก็เถอะ บทจะพูดก็พูดในวัด
เอา
แล้วมันไม่รู้อีกไม่น่าพูดเอาหายไปที่ไหนแล้ว
อยู่นี่
โอเคลิ้นไปอยู่เนี่ย
มานี่มานี่มานี่
จะถามอะไรอีกไหมคะ
อะไรฮะ
จะถามอะไรอีกไหมคะได้
ไม่ถามแล้วจ้า
ไม่ถามมีลูกกี่คน
มีลูก3 คนค่ะ
โอ้โห
ไปทำยังไงถึงมีลูก
ไม่ได้นอนด้วยกันค่ะมีเอง
เหรอเออโอ้
เข้าป่ากล้วยกันแล้วก็นั่งทับหน่อกล้วย มาดิหนู
มา กูมา
นี่คนนี้น่ารักคนนี้น่ารัก
เฮ้ยอันนี้ไม่แน่กูว่านะ ไม่แน่ไม่แน่ แต่กูดูแล้วไม่น่ารอดว่ะ
ต้องให้
มึงถามเลยถามเลย
มีผัวยัง ผัวไม่มี
อะไรนะ
ผัวไม่มี ฮะ มีแต่พัดลมผัวไม่มีมีแต่พัดลม
อะไรนะ มึงเอาพัดลมเป่าหอยเหรอ สงสัยแม่งเปิดเบอร์แรงเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาจริงเอาจริง
แม่กระพือเป็นปีกข้างคาวเลยเหรอลูก
เอาจริงมีครอบครัวยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะเอาไฟมาไหม
ไม่มา
เอาไม่มาใช่ไหม
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เอาอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านนะ
มีลูกยัง
โอ
ไป้ทำกันยังไงถึงมีลูก มีลูกแล้วหรือแต่งงานแล้ว
โหจะหุ้ยเดี๋ยว
กูถามว่าไปทำอะไรกันถึงมีลูกมันตอบว่าลูกจะแต่งงานค่ะ
เอ๊ะมีแต่คนเล่าชีวิตครอบครัวนะเนี่ย อ่ะหนู
หนู
หนู
เมื่อกี้ชวนขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยพอมี 1,000 บาทแล้วขึ้นเนี่ย
แม่จับข้า
อะไรนะ
ขา
เจ็บขา
เจ็บข้า
ตามมาเองก็ตามทางดิ
เจ็บไปเจ็บข้าทำลึกเจ็บไหมทำลึก
แค่เลย
แก้แล้ว
แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ตามมาอีกอ่ะ
ถ้าจริงๆนะ
อ่ะ
มีแฟนหรือไม่
พ่อไม่มีค่ะแต่ลงสี่คน ไม่มีแล้วทุกทิ้ง
อ๋อเหรอ
ทิ้งแล้ว
โอเค
คนเดียวแล้วอยู่คนเดียว
ฮะ อยู่คนเดียวจริงแล้ว
อยู่คนเดียวเหรอโอ้
อยู่กับลูกกับหลาน
คนได้เอาแต่คนนี้อยู่คนไม่เอา
โอ้โห
อ้าว สบายแล้วกูไอ้เหี้ยเป็นเขยชุมพรแล้วไอ้สัส แม่เล่นรุ่นวัตถุโบราณด้วยที่หาย
โอ้
สมยอมด้วยสิ
อ่ะอยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นแล้วเอา
ใครเต้นได้ถูกใจ
ครับ
มหาชน 1,000 บาท
รับไป
เอาแล้วไป
จากใครอ่ะ
อะไรนะ
จากใครอ่ะ
ไอ้บุ๋มกูให้เกียรติมึง กูให้เกียรติมึงมึงให้เขาอ่ะ
นี่ผมได้รับเกียรติขนาดนั้นเชียวเหรอ
กูมาทุกปีกูก็ให้แต่ปีนี้กูให้เกียรติมึง
เอ๊ะทำไมมานี่มีเกียรติไวจัง เอามา กินตับนะ เต้นเต้น เที่ยวกันไหมไหมไหม จะไปก็รีบไปไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
แป๊บหนึ่ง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  สงสัยกูจะได้เมียสองคนแล้วล่ะ แม่
ลักษณะจะแซนด์วิชวันเนี้ย
ดิ่งมาหาเลยอ่ะ เอางี้ เดี๋ยวเต้นทีละคนหนูเต้นกี่ตับไหม
เอาถ่ายรูปก่อน
อะไรนะ
ไปเต้นถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเต้นค่ะ
อ๋อถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเต้น
พี่ รีบให้น้องกินตับแล้วเดี๋ยวพี่กินตีนผัวเขาต่อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีไหม ไม่มีค่ะ แม่งกลัวไม่เชื่อไงไม่ปากไม่มีค่ะ มาคุณแม่ใช่ไหมลูกใช่ไหมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อนี่คุณแม่กำลังถ่ายรูปใช่ไหม อ๋อ
โอ้แม่ใส่ทองเยอะเลย
อะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ
พี่เมย์จะถ่ายรูปไปลง TikTok ได้ไหม
ได้หรอ เอาตาเอา อะไรนะ เดี๋ยวบอกเมีย ทำเพื่อ โอเคถ่ายคลิปก่อน
ขี้ฟ้องเราขี้ฟ้อง
โอเค
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเต้นมาขึ้นมาเต้นกินตับแล้วขึ้นมาเต้นกินตับแล้ว อะไรนะ
เต้นไม่เป็น
เป็น
เหรอ
เดี๋ยวนี่เอางี้ดีกว่าเต้นไม่เป็นใช่ไหมมันจะอายไงแลกไลน์มาแล้วเต้นส่งพี่ เต้นส่งทางไลน์มา
ไอ้ผม ทางที่กูเดินมันแคบ อย่าเดินเบียดกู
ถึงว่ากินเหล้าไม่เคยหมดกลมเลย
ทำไมอ่ะ
กัก กักกัก
โอเคเดี๋ยวเต้นทีละคน นะ พี่สาวกันเลย ทีละคนนะ
ทีละคน
ทีละคน อะไรนะ เราจะได้รู้ว่าใครเอวดีกว่ากัน มันจะมีเงินรางวัล 1,000 บาท
รอบนี้เป็นรอบโชว์เอว
ถึงแม้บางท่านอาจจะไม่ได้เข้าสู่แชมป์แต่วันนี้เรามีความสุขการทำบุญมีความสุขความบันเทิงกับผมคนแรกเลยฮะ มา
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนัทชอบทานตำไทย
ตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหัวแรงนั่นตับทำไมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้นักกินตับเอ๊ะตับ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 
ไม่แปลกใจเลยทำไมเดือนละรอบ ไม่เท่าไหร่
ไปได้แค่เอวส่วนนี้
ยังไม่สุดยังไม่สุด
ความจริงเพลงกินตับเนี่ย
น้องสุด
กูจะฟ้องพวกมึงจับดอกกู กูก็ไปบอกเมียกูว่าเมื่อชุมพรกูกัดพวกดอดิ
เพราะว่าแบบนี้อย่างเงี้ยตับแน่จ้ะ
เออ
นี่มี
สรุปแล้วกูเมีย3 คนไอ้สัตว์
เดี๋ยวเอาไปลือทั่วหมู่บ้านเลยจับดอเสียงเลย
อ่ะมาพี่เสื้อขาวตัวพี่ชอบกินตับหวานสุดตัวน้องนายชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำมั่วแรงนักตำทำไมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหมูตับไก่ให้นักกินตับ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 
งานนี้ผัวมาไม่กลัวค่ะ
ผัวบอกเลยทำไมอยู่กับกูไม่เด้งอย่างนี้
ไอ้เหี้ยให้กูเลยฝ่ายเดียว อ่ะน้องเสื้อดำมา
มา
ตัวพี่ชอบกินตับหวานสุดตัวน้องนายชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำมั่วเอาแรงนักตำทำไมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหมูตับไก่ไก่น่ากินตับเอ๊ะตับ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 โอ้โหตับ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  อีนี่ฉลาดเลย แม่งมาเพลงเดียวไอ้เหี้ยควบสองเลยสัตว์ มึงโชคดีตอนท้ายไปทิ้งท้ายมึงไง
เมื่อกี้เกือบหลบไม่ทันกระเด็นใส่หน้าได้นะเนี่ย มาแรงมาคนสุดท้าย
มาคนสุดท้าย
คนสุดท้ายไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ
คุณแม่มา
มา มาเลยมาเลย
ตัวพี่ชอบกินตับหวานสุดตัวหวานชอบทานตำไทยตำมั่วตำส้มตำแดงตำมั่วแรงนะตำหวานแล้วสนใจไหมตับหวานแล้วสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับเฮ้ตับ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  เป็นช้างเลยชนกูตลอดเลย ดีที่ฟันไม่บินอย่างนี้เนี่ย โอเค ผมดูแล้วครับท่านก็ดูแล้วนะฮะ
ครับ
ว่าผู้ชนะคือใคร
เมีย
มาร่วมสนุกกันนะครับผม ไอ้บุ๋มควักตังค์ดิ เอาเรื่องจริงนะกูไม่ได้เอาตังค์มาจริงเลย
โอ้หลายจังหวัดเลย
เดี๋ยว
วันหลังพกมาสักจังหวัดหนึ่งก็ได้
อยู่โอ้สักจังหวัดหนึ่ง ตังค์มีแต่ว่า อยู่ในรถเลย
อะ
อยู่ในรถ
ไม่ไปเอามา
มึงไปเอาเลยปะ
เอาแต่รถแต่ไม่เอากุญแจมา
เป็น 3,000 อะไรนะ
เป็นที่พันไง เป็น 3,000
อีก 2,000 กูยืมมึงตรงไหน
เอ้าเมื่อกี้ที่โรงแรมไง
กูเอาไปจ่ายค่าอะไรอ่ะ
กะลีกะลี โอ้ยเทนเทียวลี่อะ มาแม่มา แม่
น้องเสื้อดำมา
เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำ
1,000 บาทขอบคุณครับ
เอาแล้วแม่
อะไรนะ ทำไมจะไม่ได้อ่ะ คนอย่างพี่ผู้หญิงบงการตายทุกรายพี่
ถ่ายรูป
อะไรนะ
ได้
คนแก่ไม่ให้เลยก็เต้นพันนี่
อยากได้ นะ ได้แม่มา ลอย อ่ะซื้อมาร์คซื้อมาร์ค ไปเสีย ตับตับ ตับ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 
อ่า
ฮะ อะไรนะ
เอา
วันนี้ผัวมาไม่ให้เหรอคะ
นี่เดี๋ยวให้เอา
เดี๋ยวแป๊บ ไม่มีอะไรนะ โลภมากแล้วเราเนี่ย นี่ให้คนนี้คนนี้
อ่าโอเค
คนไหน
น้อยไปค่ะ
อะไรนะ
น้อย
มันน้อยไป
มันน้อยไป
อย่าเอางั้นอย่าเอาเลยกันนะ มันน้อยอย่าเอา
เออตาย
โอเค
แบ่งกันแบ่ง
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว มาชื่อไว้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับตบมือดังๆให้กับสี่สาวที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วย
ขอบคุณครับ
ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ได้ ปีหน้าผมมาคุณพี่ไม่มาได้ไหม
<laughs> แล้วผัวเขาเป็นชลบอยู่
มาโอ้ แม่ ลงไปกอดผัวเลยน่าชื่นมื่นเหลือเกิน
ดีใจ
เออ
สบาย
มา